เมลอนตัวนี้ครับมันจะไม่ใช่เมลอนเกรดที่หาได้ตามท้องตลาดทั่วไป สายพันธุ์นี้ความพิเศษก็คือเป็นเมลอนสไตล์ญี่ปุ่น เนื้อเขาจะไม่ได้กรอบ แต่จะออกนุ่มหวานละมุนกลิ่นหอม จะเป็นเมลอนเกรดที่ค่อนข้างหาทานได้ยากนะครับผม สวัสดีครับ Premium Fruit นะครับ วันนี้ก็มีผลิตภัณฑ์ใหม่มาแนะนำให้กับลูกค้าทุกคนทราบนะครับ วันนี้เรามีเมลอนนะครับที่เรานำสายพันธุ์จากญี่ปุ่นเข้ามาปลูกที่เชียงรายนะครับ ผ่านสวนชื่อว่าโอคุฟาร์มนะครับ ซึ่งเป็นสายพันธุ์ที่ทางเรากับทางสวนนะครับตัดสินใจว่าจะลองเอาเข้ามาพัฒนาแล้วก็มาปลูกในประเทศไทยครับผม เมลอนสายพันธุ์เนี่ยครับชื่อว่าสายพันธุ์มิยาบินะครับผมมันจะเป็นสายพันธุ์หนักสายพันธุ์หนักในที่นี้ก็คือจะใช้เวลาปลูกนานกว่าสวนทั่วๆไปที่เขาใช้เวลาปลูกเมลอนเนี่ยก็จะอยู่ประมาณสัก 30 วัน แต่ว่าเมลอนตัวนี้จะใช้เวลาปลูกอยู่ประมาณ 90 วัน ซึ่งสายพันธุ์ที่เราเลือกมาเนี่ยครับผมเป็นสายพันธุ์ที่อยู่ในธนาคารการเก็บเมล็ดพันธุ์ของญี่ปุ่นเขาทางสวนที่ญี่ปุ่นเองเขาก็ไม่ได้ส่งให้กับคนทั่วไปอยู่แล้ว จะต้องเป็นคนที่เข้าใจในการปลูกจริงๆเขาถึงจะยอมส่งเมล็ดพันธุ์ชนิดนี้มาให้ครับซึ่งสายพันธุ์นี้ความพิเศษก็คือเป็นเมลอนสไตล์ญี่ปุ่น เนื้อเขาจะไม่ได้กรอบ แต่จะออกนุ่มหวานละมุนกลิ่นหอม เมลอนตัวนี้ครับระดับความหวานเนี่ยตอนตัดเนี่ยจะอยู่ประมาณสัก 15 บิกองศา ซึ่งมันเป็นหน่วยวัดความหวาน ซึ่งพอสุกแล้วเนี่ยมันอาจจะขึ้นไปถึงประมาณ 17-18 บิก ซึ่งเมลอนตัวนี้ยิ่งเวลาสุกมากเท่าไหร่ยิ่งคั่วแห้งมากเท่าไหร่ครับยิ่งหวานเท่านั้นครับผม ด้วยตัวเมลอนที่นำสายพันธุ์เข้ามาจากญี่ปุ่นเนี่ยจะค่อนข้างปลูกยากนิดนึงในประเทศไทย เกษตรกรส่วนใหญ่ก็เลยไม่เลือกที่จะปลูกสายพันธุ์นี้แล้วอากาศบ้านเรามันไม่ได้เหมือนบ้านเขาอะครับถ้าบ้านเขาเนี่ยอากาศจะอยู่ประมาณแบบ10 กว่าองศา ถ้าร้อนมากๆหน่อยก็ 20 กว่าประมาณเนี่ยครับซึ่งมันเป็นอากาศที่เหมาะสมกับการปลูกเมลอนอย่างเงี้ยครับทีเนี้ยทางโอคุฟาร์มอะครับค่อนข้างมี passion ในการทำเกษตรมาก ซึ่งเขาเนี่ยไปศึกษาแล้วก็ไปเรียนรู้วิธีการปลูกถึงที่ญี่ปุ่น เขาจะมีกรรมวิธีในการควบคุมอุณหภูมิของโรงเรือนในตัวเมลอนที่เราปลูกนะครับให้มันได้ใกล้เคียงกับทางญี่ปุ่นมากที่สุด ซึ่งมันไม่ใช่แค่ว่าจะเอาเมล็ดพันธุ์แล้วก็มาปลูกก็ได้ แต่ว่ามันจะต้องควบคุมขั้นตอนในการปลูกตั้งแต่เรื่องของการผสมเกสรจนไปถึงเรื่องเอาต้นกล้าไปลงดิน ซึ่งสวนนี้จะเป็นสวนที่ปลูกแบบออร์แกนิก 100% มีเอกสาร GAP เป็นเกรดของการส่งออก ความพิเศษของสวนนี้ก็คือเขาใช้วิธีการปลูกแบบลงดินจริงๆ โดยส่วนใหญ่แล้วอะครับเมลอนทั่วๆไปที่เขาปลูกกันเขาจะปลูกกันในกระถางดิน เพราะว่ามันจะ control เรื่องของเชื้อราแร่ธาตุแล้วก็ความชื้นได้ง่ายกว่า แต่ว่าสวนนี้ครับเขามีกรรมวิธีในการปลูกมาจากญี่ปุ่น ซึ่งเขาบินไปเรียนรู้ที่ประเทศญี่ปุ่นว่าการปลูกเมลอนลงดินเนี่ยปลูกยังไง มันจะยากกว่าการที่จะปลูกในกระถางนะครับแต่ผลิตภัณฑ์ที่ออกมาเนี่ยจะมีรสชาติที่ดีกว่า เพราะว่าได้รับแร่ธาตุที่เยอะกว่าครับผม อันนี้เดี๋ยวจะลองผ่าให้ดูนะครับ อันนี้เป็นตัวที่ขั้วเขาเนี่ยยังไม่ได้สุกมาก แต่ว่าเดี๋ยวจะลองผ่าให้ดูก่อนว่าขนาดยังไม่สุกตอนนี้ เนื้อเขาค่อนข้างฉ่ำน้ำตัวนี้ครับอย่างที่บอกว่ามันเป็นสายพันธุ์ของญี่ปุ่น ซึ่งน้ำค่อนข้างเยอะมากเลย นี่ขนาดขั้วยังไม่แห้งนะครับ เราจะเห็นได้เลยว่ามันฉ่ำมาก ฉ่ำกว่าสายพันธุ์ทั่ว ๆ ไป คือคนญี่ปุ่นเขาจะดูที่ขั้วอย่างเดียวเลยครับ ดูจนขั้วแห้งสนิทถึงจะทาน ถ้าขั้วแห้งแล้วเนี่ยตัวเนื้อเนี่ยจะฉ่ำน้ำมากกว่านี้ และอันนี้เป็นวิธีการทานแบบญี่ปุ่นแท้ๆที่เขาจะเน้นเรื่องของกลิ่นเรื่องของความจุยซี่ของผลไม้นะครับผม จริงๆทางสวนเขาแนะนำว่าถ้าจะทานให้อร่อยนะครับ ก็คือตัดครึ่งแบบนี้แล้วก็เอาเม็ดออก เอาควานเอาช้อนตักเม็ดออกแล้วก็ทานได้เลยนะครับมันจะได้รสสัมผัสของตัวเนื้อเมลอน แล้วก็ความจุยซี่ของผลไม้ครับ เนื้อสัมผัสมันจะนุ่มกลิ่นมันจะหอมและน้ำมันจะอยู่ในนี้ทั้งหมด เมลอนตัวนี้ครับมันจะไม่ใช่เมลอนเกรดที่หาได้ตามท้องตลาดทั่วไป จะเป็นเมลอนเกรดที่ค่อนข้างหาทานได้ยาก ตรงนี้เราคัดมาเฉพาะที่มันได้คุณภาพในเรื่องของความหวานในเรื่องของผิว ในเรื่องของน้ำหนัก ถ้าลูกค้าสนใจสามารถ add ไลน์ Premium Fruit เข้ามาได้เลยนะครับ ID Line @premium-fruit นะครับ ถ้าหมดจาก 70 ลูกนี้แล้วจะต้อง pre-order รออีก 3 เดือนนะครับ รอบต่อไปนะครับที่จะสามารถจัดส่งให้ลูกค้าได้เนี่ยจะอยู่สักประมาณช่วงเดือนธันวาจนถึงเดือนมกราลูกค้าท่านไหนสนใจก็สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยครับ